สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนมาให้อาหารปลาที่วัดกันนะคะ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ ที่นี่เป็นเขตอภัยทานของทางวัดค่ะ นานๆน้องๆจะได้กินอาหารทีเนาะ ปลานิลนะคะ นี่ปลาอะไร ปลาช็อกเกอร์ ปลาดุกด้วย เห็นไหมคะเนี่ย ตัวโตมากเลย ถ้าเห็นของจริงนี่แบบ อืม ตัวยาวเป็นเมตรเลยนะคะนี่ ว้าว กินให้อิ่มนะ นานๆจะได้กินที กินให้อิ่มนะ โอ้ย ตัวเล็กๆจะได้กินไหมเนี่ยโอ้ย ตัวเล็กๆไม่ได้กินอ่ะ โอเค ขยับมาทางนี้ ให้ตัวเล็กๆกิน ปลาทับทิมนี่น่ะ นี่เร็วๆเร็วๆเร็ว เดี๋ยวตัวใหญ่จะมากิน เร็วๆเร็วเร็ว รีบกินเลย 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 รีบกิน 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 อาหารหมดแล้วว่า อืม ขอโทษด้วยนะ วันหลังเอามาให้ใหม่จ้ะ โอ้ย วันหลังต้องเอามาให้เยอะๆแล้วแหละ น้องๆมีเยอะมากเลย ตัวนี้เหลือแต่หัวน่ะ ตัวนี้เดียวเอง โอ้ย สงสารอะ หัวใหญ่มากเลย อืม อาหารมีนิดเดียว ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วย วันหลังซื้อมาให้ใหม่ วันหลังซื้อมาให้เยอะๆเลย ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องบุญรักษาพารวยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ